แต่เจ้าของตัวเนาะแน่แน่ว้าวอ้อ <laughs> แท่งอันเปียกไหม้จนว่าอันดำหมดแปรงสีฟันเอาบ่ฮะเดี๋ยวเสร็จเขาซื้อแปรงสีฟันสร้างมาให้เลยมีบ่บุนี่ไปตามหาเบิงสิมีบ่แปรงสีฟันช้างนะคะแล้วครับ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 
ไม่ได้ผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเบิ่งตัวป่วนจะกินน้ำโอ้ยบ่ต้องกินดอกเอาบ่ต้องบ่ต้องกินบ่ต้องกินพอแล้วจะกินหลายแล้วลูก
ไปเอาแม่เขาออกมาค่ะแม่
ผมสิกินน้ำบ่ให้ผมกินติโอ้ยนี่นี่นี่มากินน้ำกินกินกินดึงดึงไปกินน้ำถังกินน้ำถังลูกกินน้ำถังเย็นดึงดึงว้าว <laughs> นี่นี่เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้น้ำนี่เอาเออกินก่อนลูกกินกินกินเออ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บ่เอาอีกแล้ว
อาบน้ำให้
โอ้ยเหยียบสายยางเฝ้าดึงออกเนี่ยโอ้ยดึง
ไอ้อ้อยอาบน้ำให้มันเป็นอึ่งอยู่ตอนนี้
อืมอึ้งเผาแล้วเกียกขี้ดินอันขี้ดินทรายออกหลอกอยู่เอาอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำก่อนครับเออ
ออกแม่แม่เว้ยผู้เบาเมา
ล้างหน้าให้แน่
ผู้เบาเมาอ่ะถ้าเบิ่งเพิ่นสีจังจะบ่
เบอร์หวี
นั่นเห็นบ่เอากินกินก่อนเออกินก่อนเออให้กินก่อน
เล่น
บ่เล่นดอกให้กินกินไปเรื่อยๆเนาะ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวสิพาไปโรงเรียนแล้วจักหน่อยนี่อาบอาบน้ำอาบน้ำก่อนครับอาบน้ำก่อนเดี๋ยวสิพาไปโรงเรียนแล้วอย่าแลนนะบ่ต้องแลนนะสิไปไสนั่นมามามาเอาอีกแล้วอึ่งเผาอยู่หมดมือแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเอาแต่ว่าไปบ้านพี่ดาวบ่ได้บ่ได้เล่นดอกอึ่งเผาบ่ได้เป็นดอกอึ่งเผา <laughs> มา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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วปิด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 เอายังกินอยู่เอา
นี่ใกล้นี้นี่เห็นมัน
ฮะโอ้ยเอาออกแล้วเย็นดึงดึงดอนดึง
เดี๋ยวนี่
มึงใส่ยางโอ้ยเอา <laughs> เอาออกเอาออกจากเจ้าของได้บ่เร็วๆเอาออกครับเอาออกเออนั่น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 หุนหวยแล้วหุนหวยแล้วไปใส่นอบัดนี้นอไปใส่นอบัดนี้นออืมอืมบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อบ่ไปทำลายของเพิ่นเด้อมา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 มิ่งมิ่งนั่นเออเอาหักโปะหักโปะไปใส่อีกโอ้เห็นพี่ไก่เห็นน้องไก่เอาเอา <laughs> อย่าไปล่าวี่เขาเจ้าของก็อยู่แต่เจ้าของตัวเนาะแน่แน่ว้าวอ้อ <laughs> เหาะแล้วเครื่องเหาะแล้วอืมเอาสู่เบิ้งเอาสู่เบิ้งอืมเอาเอาเอามาแล้วครับมาถึงความคันแล้วเอ้ยความคันความคันมาแล้วครับสิมาเจาะตั้งแต่หลุมแต่บ่ออยู่นี่ล่ะเป็นรถสิบล้อหรือแทรกเตอร์รถแมคโครรถแมคโครครับทั้งตักทั้งจกทั้งตักเอาเอาถูคักๆโอ้ยไอ้แสบ <laughs> ไอ้แสบแสบมากครับแสบมากคันเอาคันนั่นเอาอีกแล้วอาบน้ำมารอๆกับมาทาแป้งอีกแล้วเอาเอาเอา <laughs> คันครับคันคันครับคันอะถูครับถูเออลีลาจัดเด้อนี่เด้อนี่น้อยนี่โอ้ยสุดยอดว้าวเอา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  <laughs> เอาไปไปไปครับไปเร็วๆไปเร็ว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 ไปหาแม่เร็วเร็วไปเร็วเร็วมิ่งครับมิ่งมิ่งไปหาไปหาอันแม่เร็วเร็วไปไปอืมเอาถูครับถูคันแห้งครับบุยบุย <laughs> ถ้าคันเพิ่นเอาเอาฮอนเอาฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนฮอนแห้งๆฮอนแห้งๆแล้วก็สิถลอกเด้อหนังสิถลอกเด้อครับเด้อผมคันครับผมคันแม่แม่ครับช่วยเกาให้ผมแน่เกาให้ผมทีครับเออช่วยเกาครับช่วยเกา อืม โอ้ <laughs> โชว์ โชว์เขี้ยวเพิ่นพร้อม เขี้ยวก็เขี้ยวดำดำ แท่งอันเปียกไม้จนว่าอันดำหมดแปรงสีฟันเอาบ่ ฮะ เดี๋ยวสิเขาซื้อแปรงสีฟันช้างมาให้เลยมีบ่บุนี่ ไปตามหาเบิ่งสิมีบ่ แปรงสีฟันช้างนะคะ โอ้ยเนาะ ข้างเทิงเป็นเป็นแดงๆอื้ออื้อ ข้างล่างเป็นดำๆ <laughs> คันนี้ยังคันกระดอกกระเดียแต่ครับคันไม่หยุดครับ คันไม่หยุดครับผมคันไม่หยุดเอาเอาเอา ไปไปไปหาแม่ไปเร็ว ไปหาอีแม่ก่อนผุนนี่แม่ยืนอยู่อยู่ผุน นาน ปึ๊บ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คันครับคันคันแห้งคันแห้ง ถูบัดนี้ ถูหลายเด้อหนังสิขาดหนังสิถลอก บ่ยอมอีก เว้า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 มามามา มาไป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  ไปเร็วๆไปหาแม่ไปหาแม่ เร็ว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 ไปหาแม่ครับ ไปหาแม่ไปหาแม่ไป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  เอาผมไปหาแม่ผมก่อนเร็วเร็ว ยังอยากถูอีกอยู่ เอาเอาไปไปไปมิ่งไป ไปไปไปเด้อไปไปเร็ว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  บ่ไป
เดี๋ยวหาแนวหลอกก่อน
บ่ไปเอา
ระหว่างอันนั้นอะไร นมเม็ดเอามา
เอาแลมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ไก่ไก่
แล่นหาไก่ดีกว่า <laughs> โอ้โห
กินว่าต้มไก่
อ๋อ
โอ้ขันเป็นไก่รุ่นนี้ต้องลาบอย่างเดียว
อืมอืมอืม เอาบ่ทันหยาบปานใดดอกครับบ่ทันหยาบปานใดดอกครับพุ่น
อือ
มาบัดนี้มาเร็ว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 ปะปะปะเร็วเร็วปะ มิ่ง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 ไปมิ่งมามามา เร็ว
มาลูกมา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 
โบสิเอาไก่ต้มให้นี่แหม่ไก่ลาบให้นี่แหม่
เอา <laughs> เร็ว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 มามามา
บ่อยากกินติ จักว่าไก่ผู้ใด
ไก่พ่อใหญ่พริกนี่ล่ะ
เอาบ่ฮะไก่โอกแหม่
ไก่อกพ่อใหญ่พริกนี่ล่ะ
ป้าคือรักมีไก่โอก
เออมีอยู่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็มีสีขาวอีกตัวหนึ่งมามามา มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปไปไป ไป ไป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 เร็วเร็วไปไปลูกไป แล้วครับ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  อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้มองเลยเย็น
แต่ในบ้านในบ้านในบ้านเย็นในบ้านโอ้ย
อย่าขึ้นเขาบ้าน
เร็ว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  นั่นโอ้ยเนาะ เข้าบ้านเข้าบ้าน อ๋อก็ขอขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ